กินเขาเรียกกินหรือดม
เออมันเป็นอย่างนี้เหรอ
อืม
นี่กินกับแกง ต้มเดี๋ยวแม่ตักต้มให้
ยอด
เสร็จแล้วครับเนี่ยมาแล้วครับเมนูตลาดวัดดอนหวายนะ อันนี้ก็พวกผักดองผักส้มอันนี้สะเดากินกับส้มตำอันนี้เราให้ดาราเนี่ยกินโชว์ครับกินโชว์สัก
กินเชอ
สามสิบวิอืม
ปลาส้มอ้าวปลาส้มมามีเมนูปลาส้มอีก
สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราไม่มีนะครับเนี่ยโอเค
<laughs> ว่าวิวมี
อันนี้ไม่คัดนะครับเพราะว่าเราเราไม่ใส่เสื้อ
<laughs> ว่าวิว <laughs> มีมีโน้ต
ดิน เออแล้วก็เสียงเด็ก ยินเสียงอยู่
ใส่ตรงนั้น
กินไม่ได้กินเจ็บ
เขาคือสิแนมหากับเขาบ่พอเนาะพอแต่ผัก
อืม
แม่นอยู่
อร่อยไหม
<laughs> อร่อย
พวกเรามันเมนูผักนะครับเราเรากินผักเป็นหลักนะครับ แต่ไม่ใช่มังสวิรัตินะครับแต่เราเน้น เรากินเน้นปลานะครับ
ผักนี้อร่อยเนี่ย
ผักหวาน สมสมชื่อ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดียกมือไหว้หน่อยสิครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำอะไรครับเนี่ยเสียงดังบะลงชงเชง
แกง แกงผักหวานใส่ปลาย่างใส่ปลาแห้ง ที่แกงอาจจะมีพริกแห้ง หอมแดง แล้วก็ตะไคร้นะคะแล้วก็เกลือนิดหน่อยแล้วก็ตำตำแล้วพอหยาบๆค่ะ แกงอีสานจำเป็นต้องให้ละเอียดนิดนะคะ นะคะ แล้วก็นี่ผักหวาน มีทั้งหวานป่าหวานบ้าน เราเห็นแล้วก็อยากจะกินเนาะลองดูทั้งสองบ้านเลย สองของหวานค่ะ เอาก้านที่มันแข็งๆออกนะคะถึงมันมีแต่ยอดแต่ก็แข็ง
อันนี้เขาเรียกแกงอะไรนะเมื่อกี้ลืมไปแล้ว
แกงผักหวานใส่ปลาย่างนี่ค่ะปลาย่าง
อ๋อใส่อะไรบ้างครับ
เราไปเดินตลาดมาเราเจอปลาย่างแล้วก็ผักหวานอยากกินค่ะ
ตลาดที่ไหนเนี่ย
ปรากฏ ตลาดตลาดวัดดอนหวายค่ะตัวนี้ปรากฏ
วัดดอนหวายสามพราน
สอง สองตัวร้อย
นี่นะครับพริกก็จะมีนี่แหละครับทำแบบแกงอีสานบ้านๆเรานะครับแล้วก็ตำให้ละเอียดพอประมาณนะครับ พอประมาณเราไม่ เราไม่ได้เน้นละเอียดเหมือนแกงไทยนะครับแกงไทยนี่ต้องละเอียดถึงเม็ด อันนี้ผักหวานนะครับที่เราเตรียมเอาไว้เนาะ ผักหวานผักหวานนี่ก็คือมีเนี่ย ผักหวานป่า มีผักหวานป่านะครับผักหวานอันนี้เรียกผักหวานป่า แล้วก็ มันจะมีผักหวานบ้านด้วยสองอย่างรวมกันเลยอยากกินสองสอง อยากกินทั้งป่าทั้งบ้านนั่นแหละครับ สองอย่าง ก็ส่วนประกอบก็จะใส่ปลานะครับปลา ปรากฏ ปรากฏลมควันตากแห้งเนาะ
ปรากฏ ปรากฏว่ามันแห้ง
ปรากฏว่าปรากฏว่ามันแห้งแล้วนะครับพอลมควันแห้ง
ไปเดินตลาดไปเจอแล้วก็อยากจะกิน
อันนี้คือผักอีตูนะครับ
ใบแมงลัก
ใบแมงลักนะครับ
แช่น้ำรอค่ะเราเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะ เราพร้อมพร้อมแล้วก็เราจะจัดการลงหม้อ ทีนี้เราก็จะ เอาน้ำ ใส่หม้อตั้งนะคะ
วันนี้เรามาบุกครัวของ
ครัวเราเองค่ะ
ครัวเราเองครับเพราะว่า
<laughs> ครัวเราเอง
เจ้าของบ้านไม่ค่อยจะอยู่นะครับเนี่ยเราก็มาบุก มาบุกทำกับข้าวกินเองนะครับที่ ตรงนี้มันขึ้นกับสามพรานเนาะ ออกไปอีกนิดนึงก็เป็นศาลายาตำบลศาลายาขึ้นกับอำเภอพุทธมณฑลนะครับ นี่ที่ตรงเนี้ย ขึ้นกับอำเภอสามพรานนะครับก็เลยน้อยนะครับนี่เตรียมแล้วนะครับเนี่ยน้ำน้ำนิดนึงนะครับ
ไม่นิดนึงหรอกค่ะเดี๋ยวเราจะเพิ่มอยู่แต่ตอนนี้เราเอาพริกแกงลงหม้อก่อน พริกพริกแกงที่เราตำไว้รอนะคะ ใส่หม้อเลยนะคะ เราจะต้มให้พริกแกงเดือดแล้วเราค่อยใส่ปลาค่ะ แล้วก็ปรุงเครื่อง ดูตามขั้นตอนต่อไปนะคะ นี่ค่ะ ตั้งไฟ รอเดือด เราค่อยจะเอาปลาแห้งใส่นะคะ ไกลไหนเนี่ยปลาลมควันใช่ไหม
แต่ปลาลมควัน
อ่าเออใช่หอม หอมควัน แกงหมดเลยใช่ไหม แกงตัวเดียวหรือหมด
แกงหมดนั่นแหละผักหวานเยอะอยู่เพราะเราจะกินอย่างอื่นคงไม่อร่อยนะ
โอเค
อาหารมื้อนี้เราก็จะมีนี่เลยนะครับปลาส้มปลาส้ม ซื้อมาจากตลาดดอนหวายเหมือนกันนะครับปลาส้ม ปลาส้มกำลังจุ่มนะครับเนี่ยมาจากนี่เลยนะเพชรบูรณ์แล้วกำลังจุ่มเลย เดี๋ยวเราก็จะทอดนะครับ ไม่ทอดก็เวฟแล้วครับมีสองอย่างเราไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่เนาะ แล้วก็จะกิน คู่กับแกงนี่แหละครับ
มันก็แข็งมาก ไม่ต้องทุบ
เดือดแล้วใช่ไหม
เดือดแล้วค่ะ เราต้องทุบนะคะ ไม่ทุบไม่ได้ มันแข็งจริงๆ ใส่เข้าไปเลย นี่นะคะ นี่นี่เราทุบเราทุบไว้ประมาณหนึ่งแล้วค่ะ ใส่เข้าไปเลย
เดี๋ยวนี้ก็รอเดือดใช่ไหม
ยังเหลืออีกตัวหนึ่งค่ะ
อ้าวอีกตัวนึงเหรอ
<laughs> มันแข็งค่ะ เราต้องทุบ <laughs> ทีแรกจะเอามือ หักมันหักไม่ได้ มันต้องใช้ตากระเบือค่ะ ถึงจะเอาอยู่ เขาลมควันได้กรอบมาก อ่าได้แล้วนะคะ ชิ้นประมาณนี้นะคะ โอ้โห ใส่ไปหมดเลยค่ะ
หน้าตาอย่างนี้ครับอันนี้ก็รอเดือดนะรอเดือด
เราจะปรุงค่ะ เราจะปรุง ใส่ใส่เยชูนะคะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย บ่ใส่เลยกับบ่แซ่บ แล้วก็ นี่ค่ะ ขาดไม่ได้ ปลาร้า
แดด
ปลาร้าหรือปลาแดก ปลาแดกหยาบคายไปต้องปลาร้า
โอ้หอมอันนี้เลยเว้ยหอมปลาเหมือนปลาเหมือนปลาไม้สมัยโบราณเลยเว้ย
กินมาเลยใช่ไหม โอเค ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าปลามันเค็มหรือไม่เค็ม
แค่ปลาลมควัน
ใส่นิดหน่อยไปก่อน
เอา
อะไร
ที่รัก
<laughs>
ที่รักเอาผ้าไว้หน่อย
เร็ว เดือดแล้วนะคะ นี่เราจะใส่ผักหวานแล้วนะคะ เราปรุงแล้วเราใส่ปลาร้า เมื่อกี้ ปลาแห้งกันนิ่มได้ที่แล้วค่ะ ใส่ลดลงแล้วนะคะ ดูเหมือนมันเยอะนะ อ่ะ ยุบลงมันก็เหลือนิดเดียวเนาะ <laughs> หรือว่าเยอะใส่หมดงั้น สองปลาค่ะ ปลาบ้านกับ หวาน หวานบ้านกับหวานปลาค่ะ นะคะ แล้วยุบยุบลงสักพักหนึ่งเราก็ใส่ใบแมงลัก เจอน้ำร้อน หอม หอมจุง น้ำไม่ต้องเยอะค่ะ แค่นี้พอ ตามด้วยใบแมงลักนะคะ เสร็จสับเสร็จสับแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงผักหวานป่าผักละหวานบ้าน ใส่ปลาแห้งจบ ปิดแก๊ส
อันนี้พร้อมที่จะฉันแล้วใช่ไหม
ใช่ เพราะเราหิวจนตาลายแล้วค่ะ
อืมน้ำลายไหลแล้ว
ค่ะ
เยอะเยอะ
น้ำคลุกคลิกคลุกคลิก
นี่ทำอะไรลวกสะเดา
จะลวกสะเดาด้วยค่ะ นี่นะคะหน้าตา แกงผักหวานป่าผักหวานบ้านกับปลาแห้งนะคะ อร่อยตอนหิว ขอบคุณนะคะ ช่วยติดตามด้วยนะคะ ครัวต้อมป้อมเฮ็ดกับครัวสองปอติดตามเลยนะคะก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ